เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งไม่มีเสียง <coughs> เราก็กลับมาอยู่ใน Free Fire นะครับ part ที่70โอ้โห ขึ้นเลข7สักทีนะครับสำหรับ Free Fire เนาะ ผมลากยาว EP 60 กันตั้งแต่เกือบปีแล้วมั้งนะครับผมคือไม่ได้ลงบ่อยอะเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไต่ rank กันนะครับผม เป็น rank 4v4 ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราได้ rank ใหญ่กันไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่แล้วเนาะ โอเค ให้ถ้าเปิดตัวใหม่ที่เข้าในชาติไหนผมก็จะไม่ได้เลย นะ ได้อยู่มั้ง ไป สักเกมสองเกมนะ แพ้ไหมไม่รู้ด้วยนะ อัตราการยิงหัวของผมมันแค่ 40% นะ มันอะไรของมันก็ไม่รู้ อ้าว ไม่มีอันนั้นหน่อยเหรอ
Head there.
ไม่มีไอ้ดาวกระจายให้เลย
Enemy nearby detected.
โอเคขวา เอ้ย ซ้ายหนึ่ง เริ่มมาแล้ว ผมเห็นแวบๆอยู่ เฮ้ย อย่ากระตุกดิ
First blood. Double kill.
โอ้ย เป็นไปได้ยังไง กระตุกอะไรนี้ เอา ผมชอบมากเลยนะ เวลาทิ้งกระสุนปืนแล้วมันไม่มีไอ้พวกกระสุนปืนพก มันโอเคเลยนะ ผมว่า เนี่ยกระตุกอะไร
Enemy nearby detected.
กระตุกตอนอัดคลิปนี่แหละ โห เชี่ย เกินเบอร์ FPS อะ เพื่อน อย่าอยู่กันดิ โอ้ย
Help me!
กระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ย
First blood.
มันกระตุกจังเลย เปิดโหมดโฟกัสเกมไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดแล้วคือคลิปหลุดเลยนะ น่ะ แล้วพอตายปุ๊บลื่น เนี่ยหนัก เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากอัด Free Fire
Double kill.
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห เฮ้ย
Enemy nearby detected.
มันเกินเบอร์นะเนี่ย ซ้ายเข้าครับผม เข้าสองด้วย เออมึงอย่าเล่นไฮไลท์ดิเฮ้ย นี่ 4v4 เพื่อนไม่ใช่ไฮไลท์
First blood. Help me. Help me. Double kill.
อย่า ไม่
Thanks.
ไปดีกว่า เดี๋ยวจะขิดเอา ไม่เอา
Enemy nearby detected.
หลังอ่ะมี เฮ้ย เชียร์ละ มาแล้ว
Help me.
โอ้ เพื่อน
Thanks. Double kill.
โอ้แม่งได้เปรียบอีก นี่ถ้าเอาลินมานี่ผมสบายใจเลยนะเนี่ย
Enemy nearby detected.
อุ้ย เพื่อนมึงอย่าเข้าลึก โอเค เอาพาราฟอร์กลับมาละ
Resources here.
MP40 เขาแจกท่าจบนะครับวันนี้เนาะ วันนี้กับพรุ่งนี้เนาะ มัน เท่ๆแหละเนาะ เท่มั้งวะ เท่ๆๆของคอลแลบ อันไหนก็เท่หมดอะนะครับผม มันจะมีอยู่บางอันที่จืดๆหน่อย แต่ว่ามันก็โอเค เกมเดียวก็จะขิดตายอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ขิดเพราะอะไรหรอก มันขิดเพราะความกระตุกนี่แหละ มันกระตุกมันเลยชอบมีปัญหา ฝั่งนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ อุ้ย
First blood.
เชี่ย เพื่อน มาดิ
Double kill. Enemy nearby detected.
เชี่ย ลาดเพื่อนเต็มๆนะเนี่ย
Help me. Triple kill.
อีกนิดเดียว
Thanks.
โอเค ตรงๆส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ไต่ ซีซีหรอกนะครับผม ผมจะไต่ช่วงแบบ ช่วงกลางๆซีซั่นอะ เพราะว่าช่วงต้นมันโหดนะครับผม แล้วมันเจอทีมเราเนี่ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ผมอยากให้ระบบสุ่มมันจับแบบจริงๆอะ คือแบบ เหมือนที่บอก เคยบอกไปหลายคลิปแล้วแหละว่าให้จับคิวเดส คือถ้าจับคิวเดสอะมันได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม ถ้าเราเจอถ้าคิวเดสน้อยเจอทีมโง่ก็
First blood.
ปกติ แต่ให้เจอศัตรูโง่ๆด้วยนะ
Enemy nearby detected.
ชิบหายเอ้ย ปาไปดักก่อน ดักไว้ก่อน ไม่โดนหรอก มันเอิดจริงๆนะศัตรู เอ๊ะ
Double kill.
โอ้ยชนะแล้วนี่หว่า ลาดเพื่อนรัวๆผมอะ <laughs> โอ้ 13.0 ด้วย แล้วไอ้กิจกรรมเนี่ยทุกคนถึงไหนกันแล้วนะครับผมก็บอกกันหน่อย
แกก็อยากเต้นด้วยกัน
ของผมถึงมาดาระเนาะ
พวกเราต้องรักษาสันติภาพ ดูเหมือนจะเต้นต่อไม่ไหวแล้วสินะ
โอ้โห จ่ายยา200กว่าวัน <coughs> ไม่ต้องก็ได้มั้งจริงๆอ่ะ คือถ้าผมจะไต่ตอนนี้ไม่ได้ไต่พวกแบบแรงนะ ผมไต่อันดับพาราฟอร์อยู่นะครับผม ตอนนี้อันดับพาราฟอร์ท้ายสุดคือ 1,065 ตอนนี้เรา900แล้วนะ แต้มผมเริ่มที่ประมาณ700เท่าไหร่สักอย่างอ่ะ นั่นแหละ เริ่มตอน700กว่านะครับผม โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกอะไรดีวะ เดี๋ยวผมจะพยายามไต่แรงใหญ่ให้มัน เขาเรียกไงวะ ไต่แรงใหญ่ให้ดูกันนะครับผม ไม่รู้อะ เดี๋ยวถ้าอยากถ่ายตอนไหนก็ถ่ายนะครับผม ส่วนโหมดใหม่ที่กำลังจะเข้านะครับ CC แรงเดือดเนาะ ก็ อีก5วันละ โอเค ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับผม เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว เล่นเกมต่อ